วินาทีนั้นเหมือนหัวใจของผมหยุดเต้นไปชั่วขณะ
แดงทหารบกผลัดหนึ่ง
ผม มาร์ค ตั้งแต่จับโดนใบแดง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไป ทำไงได้ครับ ทุกอย่างที่อยู่ในกฎกรอบและเวลา ผมแม่งโคตรไม่ชอบเลย พอสิ้นเสียงนกหวีดพวกเราต้องอาบน้ำ กินข้าว ใช้เวลาทั้งหมดแค่3 นาที ทุกอย่างต้องอยู่ในกฎระเบียบ แต่มักจะมีคนอีกประเภทหนึ่ง ไอ้นนท์เพื่อนผม ชอบทำให้เพื่อนโดนทำโทษอยู่ตลอด แต่สุดท้ายก็ต้องเป็นผมที่รับผิดอยู่ทุกครั้ง ส่วนตัวผมน่ะเหรอ กลับใช้ชีวิตไปวันๆ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย
พ่อไม่เป็นไรพ่อผมไม่กินพ่อ
กินข้าวกับพ่อก่อน
พ่อไม่เป็นไรพ่ออะไรกับผมเนี่ย
จนวันนี้ที่ผมได้เข้ามาเป็นทหาร ทำให้ผมได้มีความคิด และความรู้อะไรตั้งมากมาย ทั้งเรื่องหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบถึงแม้จะหนักบ้างเบาบ้างแต่ผมก็พยายาม ทำมันให้สำเร็จจนได้ อีกเรื่องที่สำคัญสำหรับผม คือ มิตรภาพระหว่างผมกับเพื่อน มันก็จริงนะครับ ที่เขาว่ากันว่า ไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ แค่มีเพื่อนดีๆแค่ไม่กี่คนก็พอ เงินเดือนเดือนแรกของผม และชีวิตที่ภาคภูมิใจ ที่จะได้มอบมันให้กับพ่อ พ่อเหน็ดเหนื่อยกับผมมา20 กว่าปี และคงใช้เงินกับผมไปไม่น้อยที่ได้เลี้ยงดูผมมาเช่นนี้ และตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมควรดูแลคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตผม นั่นคือพ่อ และนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องนี้ ทุกคนเชื่อเหมือนผมไหมครับว่า สิ่งที่จะเปลี่ยนความฝันให้เป็นเป้าหมายนั่นก็คือ การที่เรานั้นได้ลงมือทำ อย่างที่ผมได้รับโอกาส จากใบแดงในวันนั้น ทำให้มีตัวผมในวันนี้ วันที่หอบเอาความสำเร็จพร้อมกับความภาคภูมิใจอันเต็มเปี่ยม มาให้กับคนที่ผมเพิ่งรู้ว่าเป็นคนที่ผมรักและสำคัญที่สุดในชีวิตของผม
ล้มลงกี่ครั้ง ช้ำมากี่หน เจ็บและทุกข์ทน อยู่กับการแพ้ ท่าทางอ่อนล้า หน้าตาอ่อนแอ แต่อย่ายอมแพ้ขอแค่มีกำลังใจ เมื่ออุปสรรคยังคอยอย่าปล่อยให้มันได้ใจ รวบรวมพลังเอาไว้แล้วก้าวไปอย่ากลัว อย่าบอกว่ายอมแพ้ถ้ายังมีลมหายใจ อย่าบอกว่าไม่ไหวถ้าเรายังมีความฝัน พลังแห่งชีวิตจะพาไป
สุดท้ายแล้ว เรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ผ่านมา ทำให้ผมรู้ว่ามันคือความภาคภูมิใจของครอบครัวและตัวของผม
คลิปวิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นจากเรื่องจริง ของพลทหารรัฐภูมิ พุกเปลี่ยน ทหารกองประจำการ ประจำปี 2565 ผลัดที่ 1 สังกัดมณฑลทหารบกที่ 17 ปัจจุบันได้สอบเข้าเป็นนักเรียนใน10ทหารบก ประจำปี 2566 จำนวน 14 นาย ซึ่งพลทหารรัฐภูมิพุกเปลี่ยนเป็นหนึ่งในนั้น